ครับ ก็ขอความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ผู้เป็นบรมครู เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้านะ ก็ขอโอกาสถวายความเคารพภันเตเถระเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็ขอความสุข สวัสดี ความสงบเยือกเย็นจงปรากฏ บังเกิดมีกับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่ได้รับฟังหรือว่าเห็นภาพอยู่เป็นการ Facebook Live หรือว่าไลฟ์สดของคณะวิปัสสนาแสงเหนือ โดยมีพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ พระวิเทศปุญญาภรณ์ ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป อันนี้เป็นป้ายสมาคมของวัดพุทธารามเมืองบูเดนประเทศสวีเดน ก็คือจัดตั้งเป็นสมาคมจุฬาลงกรณ์ Buddhist Meditation Center นะ ก็ทำเป็นศูนย์ปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐาน ซึ่งวันนี้ก็อากาศก็ติดลบมากกว่าเมื่อวาน ติดลบ 20 องศา ตอนนี้ก็เริ่มลดลงมา 17 18 นะ ก็นี่เห็นอยู่สภาพหิมะ ตอนนี้คณะโดยการนำของท่านอาจารย์ก็จะพาไปดูบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดนะ ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์อุทัยนี่ก็กำลังขึ้นนะ กำลังขึ้นนะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะ ต้องเดินผ่าหิมะ เป็นการเดินออกกำลังกาย เรียกว่าเดินจงกรมด้วยสติ เป็นการพักผ่อนแบบอิริยาบถเบาๆ นี่พระอาทิตย์กำลังสวยนะครับ เมื่อกี้ก็มีโยมถ่ายรูปก็มีแสงเหนือปรากฏ อาจจะต้องใช้กลับหน้ากล้องคือการเซลฟี่นะ ก็จะเห็นเป็นแสงสีเขียวตัดกับขอบท้องฟ้านะครับ เมื่อกี้ของโยมก็จะเห็นชัด เพราะว่าโทรศัพท์โยมคงจะระบบคุณภาพดีนะ นี่ครับที่เห็นอยู่ที่เห็นจำนวนน้อยลงก็เพราะว่าคณะเมื่อวานเนี่ย เขาก็ได้ เดินมากันแล้วตอนนี้ ก็เป็นปล่อยให้เขา ไปทำอิสระ ตามอัธยาศัยคือเขาก็อยากจะไปดูจุดนู้นจุดนี้นะ ก็เลยเห็นที่อยู่นี่ก็คือเป็นคณะที่มาใหม่นะก็มีวันนี้มี น้องคนเล็กมาด้วยนะ น้องชื่ออะไรนะ น้องคนเล็ก ซึ่ง มาด้วย ซึ่งเป็นอายุน้อยที่สุดนะในกลุ่มในของคณะนะครับ ได้มีความ ดูนะครับเนี่ย น้องมากับ ญาติ ใช่ไหมแม่เป็นคุณแม่นะมาเธอร์นะ นะ พอแม่เข้ามาวัดลูกก็เข้ามาวัดด้วยนะน่าอนุโมทนานะสาธุ อันนี้เป็นบริเวณ ใกล้วัด ก็จะเต็มไปด้วยหิมะนะครับ หิมะอันนี้ก็มี พระคุณเจ้าทั้งหมด 4-5 รูปด้วยกันนะที่เดิน ขณะนี้นะ ก็มีพระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ที่มาจากภาคใต้นะ ภาคใต้ของเมืองสวีเดน นะอยู่ติดกับทางเดนมาร์ก อันนี้ก็ อาจารย์เจ้าคุณนะ ก็ได้ นะนำคณะ เดินไปทางเดียวกับที่เมื่อวานเดินก็คือ จะเป็นฝั่งแม่น้ำ ซึ่งแม่น้ำนั้นน่ะจะมี ปลา แซลมอนเยอะมากนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนก็มีรถผ่านนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมาก นะตรงนี้ บรรยากาศที่เมืองสวีเดนตอนเหนือก็จะมีนะหิมะปกคลุมตรงนี้ก็จะเป็นปั๊ม ก๊าซ ปั๊มแก๊สนะครับนี่ครับบริเวณ โดยรอบ นะครับนั่นจะมีเฮลิคอปเตอร์บินมาด้วย นะเพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่เขตของ ทหาร อาร์มี่ก็อนุโมทนาสาธุนะโยม ผู้รับชมรับฟังนะที่เข้ามาทักทาย นะผ่าน Facebook Live เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุค โซเชียลมีเดีย ก็คือ เราอยู่ทั่วโลกก็สามารถรับชมได้ กิจกรรมที่เป็น บุญกุศลก็คือการ เจริญภาวนาหรือว่าการพัฒนาการเดินนี้ก็มีอานิสงส์ด้วยกัน5อย่างด้วยกันยกตัวอย่างเช่น ทำให้ อาหารนี่ย่อยง่ายนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งฉัน ภัตตาหารเช้าโดยมีคณะเจ้าภาพ ชาวเมืองบูเดนรู้เหลียวใกล้ๆเนี่ย มาถวายภัตตาหารกัน จะทำให้สุขภาพนี่ แข็งแรงการเดินออกกำลัง แล้วก็ สมาธิจากการเดินเนี่ย ก็จะตั้งมั่นอยู่ได้นานนะ ในจังกมสูตรท่านก็ได้กล่าวไว้ด้วยกัน5ประการด้วยกัน ตอนนี้นี่ภาพบรรยากาศเห็นไหมพระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมากแล้วตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะ หมู่บ้านโดย ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่แบบ เงียบๆสงบสงบนะประเทศนี้สวีเดนก็คือ อยู่แบบเงียบๆซึ่งหมู่บ้านนี้ก็มีรู้สึกว่าจะมีคนไทยอยู่หนึ่งท่านด้วยกัน ซึ่ง มีสามีเป็นชาวสวีเดน ก็จะอยู่ตรงนี้ท่านเดียวนอกนั้นก็จะอยู่ไกลๆนะโยมที่มาบูเดนเนี่ย30 โล 40 โลหรือว่าบางทีก็100 กิโล200 300 กิโลก็มี ตอนนี้ก็คณะก็จะเดินทาง นู่นครับถนน โดย อาจารย์เจ้าคุณ พระวิเทศปุญญาภรณ์ก็ได้จัดทำโครงการ วิปัสสนาแสงเหนือ เพื่อให้ท่าน ที่ได้รับชมได้ฟังนะสนใจมี สอบถามก็เข้ากันมามากนะ ถามมาก็ ติดตามทาง Facebook เนี่ยแหละแล้วก็ ช่องทางการติดต่อ เมื่อโควิด หายไปนะ หายไปก็อาจจะได้มีโอกาสมาร่วม กับโครงการ วิปัสสนาแสงเหนือ ซึ่งเป็นการ เรียกว่ามาดูปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ย ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งมันอยู่ธรรมชาติอยู่ในธรรมชาตินะ เพราะนั้นตัวเราก็เป็นธรรมชาตินะรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นธรรมชาตินะมันเป็นธรรมดา เรียกว่า ในบทสวดธรรมนิยามนะ ก็มีอยู่ นะเป็นธรรมดาธรรมชาติ อ้าวนี่นะครับบรรยากาศต้นสน จะเห็นต้นสนแล้วถ้าเป็นต้นไม้ต้นอื่นเนี่ยใบก็จะร่วงนะ สลัดใบหมดเพราะว่า เพื่อรักษาชีวิตของเขานั่นเองเขาต้องสลัดใบทิ้ง ไม่งั้นมันก็จะอยู่ไม่ได้ เราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะ เมื่อเราได้อัตภาพร่างกายเป็นมนุษย์เราก็ สลัด ความโลภความโกรธความหลง เรียกว่ากิเลสทั้ง3กองเนี่ยลงบ้าง จะทำให้เราเนี่ย จะได้มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ นะครับตอนนี้คณะก็ มาถึงสะพานแล้วนะครับสะพานนี้ก็สวยงามมากแล้วก็น้ำใสสะอาด แล้วก็จะมีปลาแซลมอน เยอะมากนะ จะมีคน มาตกปลานะ บางครั้งบางคราว นะครับเนี่ยจะให้ดูบรรยากาศข้างหลังบ้างนะดูคนเล็กบ้างนะ คนเล็กก็มีความอดทนมากนะไปมาแล้ว4 คืนนะ4 คืน วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะเป็นคืนที่5นะก็คือทรหดอดทนนะ ก็เตรียมตัวมาเต็มที่นะใส่ชุดมาเต็มกำลัง เมื่อกี้ก็ก่อนออกมาก็ เล่นกองหิมะหน้าวัดนะ แต่ คนเล็กอย่าไปโดดลงน้ำนะ swimming ไม่ได้นะ no swimming นะ ไปทางเก่าครับอาจารย์ทางนี้ก็ได้แต่ว่าผมไม่เคยเดิน ไม่ไปไม่ได้ครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางแต่ว่ามันจะข้ามไปตรงเขื่อนลำบาก ตกปลาจะไปทางเมื่อวานเนี่ยนะครับ ทางเมื่อวานก็จะ บรรยากาศก็จะสวยครับมีเนี่ยหิมะก็จะปกคลุมตามทาง อันนี้ ครูบาอาจารย์ที่มาจากทางภาคใต้นะ ท่านก็บอกว่าภาคใต้ก็ เย็นแต่ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้าไปก่อน นะครับ นี่นะครับ เนี่ยสวยงามมากตรงนี้ เหมือนเราเห็นตาม สารคดี ที่เขาถ่ายทำ เนี่ยป่าหิมะ ที่ถ้าเป็น นักเรียนบาลีจะเคยได้ยินคำว่าหิมะวันตุ หรือป่าหิมพานต์นะ หิมวันนะ หิมวันตุ ก็คือ ป่าที่มีน้ำแข็งหรือว่ามีความเย็นนั่นเอง ศัพท์ว่าหิมะนี่ก็มาจากภาษาบาลีนั่นแหละนะ หิมะวันตุภาษาไทยก็แปลงเป็นป่าหิมพานต์นะ ซึ่งทุกวันนี้ก็ อาจจะอยู่ทางโซนทางเขต ชมพูทวีปทิเบตอินเดียทางนู้นแต่ว่าตามหลักแล้ว ตรงไหนมีหิมะก็เรียกได้นะหิมะวันตุหรือป่าหิมพานต์ นะเนี่ยนี่ก็จะเห็นสวรรค์สวยงามมากนะ นี่ครับ ทางคณะก็จะเดินออกจากวัดมา ใช้เวลาในการทำกิจกรรมนี่ ก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะ1 ชั่วโมง ก็ นี่ค่อยๆเดินไปนะครับตอนนี้ ที่เห็นนี่เป็นโรงงาน บำบัดน้ำนะ บำบัดน้ำให้สะอาด เขาเรียกว่า cleaning นะ ซึ่งเราก็มาทำกิจกรรมเดินจงกรมออกกำลังกายเนี่ยก็คือ การ cleaning mind ก็คือ cleaning จิตใจนะ ให้มันผ่องใสแล้วก็เป็นการ relax ทางหนึ่งอันนี้ครับสะพานหิมะก็จะหนามากนะ ฟังเสียงเดินเหยียบ พื้นก็จะรู้ มันจะหนาแล้วก็จะเย็น นะครับ พอถึง นี่ครับไอก็จะขึ้นมาเลย นะไอ ความเย็นนะครับ อันนี้จะสวยมากตรงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย ถ้ามีกล้องดีๆเนี่ยจะเห็นภาพสะท้อนแสงที่มันสาดส่องลงมากระทบพื้นน้ำนะครับ สวยมากเลยตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้จะสวยมากเลย เนี่ยสาธุสาธุโยมที่ติดตามรับฟังรับชม ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถึงมาตรงกลางก็ให้ หยุดแผ่เมตตาก่อนนะ แผ่เมตตาดูชมพระอาทิตย์ตรงนี้จะถ่ายรูปสวยมากนะครับ ก็มีคนมาออกกำลังกาย นะ โอ้ ภาพจะสวยมากเลยเป็นพระอาทิตย์กล่อง นะครับ ก็นิมนต์พระอาจารย์ กำหนดอิริยาบถยืน ดูพระอาทิตย์ก่อนก็ได้ครับตรงนี้จะสวยมากเลย นี่นะครับ สวยมากเลยครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ เจ้าคุณสวีเดนก็ได้พาคณะนะ แผ่เมตตานะให้กับสรรพสัตว์นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นมีค่ายทหารด้วยอยู่บนเขานะ เป็นที่เขาฝึกทหารเวลาสวีเดนฝึกทหารก็จะมาฝึกกันพักเนื้อ สาธุสาธุ ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
นะครับ นะครับ
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารัน สุข จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ครับสาธุสาธุสาธุนะขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะก็ได้รับ นะ การแผ่เมตตานะ คือขอให้ท่าน มีความสุขนะมีความสุขสุขีอัตตานัง ปราศจากทุกนิทุกโขโหมินะ นิทุกโขโหตุ ก็อากาศก็นะเย็นนะช่วงนี้ ลบ ตรงนี้ก็จะมีไอนะไอความเย็นนี่เกิดขึ้นมา คือเราก็จะเดินไปแล้วก็จะวนไปที่เขื่อน ตรงนู้นนะครับเขื่อนที่มองเห็นก็คืออยู่ฝั่งนู้น ถ้าเป็นแม่น้ำด้านบนจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วแต่ตรงนี้ที่ไม่เป็นเพราะว่าเขา เขื่อนเขาเอาไปทำกระแสไฟฟ้าก็มีการปั่นน้ำอยู่ตลอด นะครับปั่นน้ำอยู่ตลอดก็เลย น้ำก็เลยไหล เรียกว่าไม่เป็นน้ำแข็งนะตรงนี้ ตรงนี้จะสวยมากเลยเนี่ยตรงนี้พระอาทิตย์ นะ ก็คือขนาดใส่ถุงมือก็มือข้างในยังเย็นนะครับวันนี้ อากาศเห็นว่ามีแดดนี่ไม่ใช่ว่าอุ่นนะครับ เพราะแดดนี่แหละจะช่วย เอาความเย็นเข้ามาเพราะว่าหิมะมันก็จะมีไอระเหย มันก็เลยจะเย็นนะ วันนี้ก็จะเย็นกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ยังไม่เย็นเท่านี้นะ นี่ครับสะพานเป็นสะพานแขวนที่ยาวพอสมควร ก็จะสวยมากสะพานตรงนี้
ขอเจริญพรท่านนะสาธุชนทุกท่านนะ เรื่องเนื่องจากอากาศหนาวเหลือเกินหนาวเย็น มากๆนะเมื่อสักครู่หนึ่งก็ ท่านอาจารย์พระมหาสุเทิดท่านมา ได้ นะ เมตตา ให้เสียงบรรยาย นะท่านคงจะได้นะรับชมรับฟังในรสพระธรรม ในวันนี้อย่างเต็มที่นะเนื่องจากว่าอากาศ นะก็เย็นแต่ว่าในความเย็นนั้นก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นของ การได้นะแสงธรรมนะนำมาสู่ใจแล้วเราก็อุ่นทำให้มีกำลังใจ อาตมาก็ถามท่านอาจารย์ที่ท่าน เดินออกมาจากวัดครั้งแรกเนี่ยท่านบอกโอ้โห แบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวหนาวมากมามากพอเดินมาได้สักพักหนึ่ง ท่านอาจารย์ นะสายตาที่มองไปความสวยงามข้างนอกและก็แสงพระอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้โห มันสวยงามเหลือเกิน
มนุษย์ของเราเนี่ยบางที อากาศเท่าเดิมนั่นแหละเย็นติดลบมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเวลาดวงอาทิตย์ออกเนี่ยแต่เวลาใจเรามันมองเห็นดวงอาทิตย์แล้วมันมีความอุ่นเข้ามาภายใน แล้วยิ่งเราได้แสงธรรมด้วย นะก็เกิดความอุ่น เข้ามาสู่ภายใน เรามี ตัวเล็กนะตัวเล็ก อายุเพียง9 ขวบนะเดินทางมาร่วมในโครงการวิปัสสนาแสงเหนือด้วยนะ น้องลีโอนะชื่อลีโอเนี่ย นะ มาบนรถไฟด้วยกันตลอด ไม่มีปัญหาไม่งอแง นะมีความสุขกับการเห็นหิมะ